สวัสดีเจ้า วันนี้ก็เอาคลิปเก่าตี้อยู่กับหัวหน้าคนเก่าเมื่อเดือนตี้แล้วเนาะ มาหื้อผ่อเจ้า เพราะว่าพูกนี้เป๋นวันสุดท้ายแล้วเนาะ สมศรีก็ผูกพันกับตี้ทำงานตี้นี่เนาะ อยู่มาตั้ง 7 ปี๋ป๋ายก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะเจ้า ตี้ส่งก๋ำลังใจ๋มาหื้อ แล้วสมศรีก็ขอโต้ษตวยนะเจ้า ตี้สมศรีอาจจะปากเร็วแล้วก็กึ๊ดเร็วปากเร็ว ลงเร็วเกินไปนะ ลงคลิปหรืออะหยังลงเร็วเกินไป โดยตี้สมศรีบ่เกยปะแล้วก็บ่เกยหันแม่ญิงไทยคนนั้นเลย สมศรีก็อาจจะตัดสินใจ๋เร็วเกินไปเนาะ สมศรีก็ขอโต้ษตวยนะเจ้า ตี้สมศรีอู้ไปกับสมศรีบ่ได้หมายถึงคนไทยทุกคนนะคะ สมศรีหมายถึงบางคน เพราะว่าตี้สมศรีเจอมาคือมันเจ็บสาหัสอะเนาะ ก็บอกตรงๆ นี่แหละ สมศรีก็เลยมันทำหื้อเฮากั๋วอี้แน่ เนาะ แต่สมศรีก็ขอโต้ษตี้สมศรีอาจจะปากเร็วไปหน่อยเนาะ ก็คือสมศรียังบ่ได้เจอเขาเลย สมศรีก็ตัดสินใจ๋ไปแล้วว่าเขาอาจจะเป๋นคนบ่ดีอย่างนี้เนาะ สมศรีบ่ได้กึ๊ดจะอั้นนะเจ้า สมศรีแค่กั๋วไว้ก่อน เออ ตันหยังแต่ ยังไม่ทันไรสมศรีกลัวแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะ สมศรีก็รีบกลัวเกินไป จริงๆ แล้วสมศรีก็บ่น่ากั๋วนะ เพราะสมศรีเป๋นคนเข้มแข็งอยู่แล้วเนาะ <laughs> เต้าตี้ผ่านมาสมศรีนี่เข้มแข็ง แต่ตะวานี่มันอ่อนแอแต๊นะเจ้า คือมันเสียใจ๋ มันประดังประเดเข้ามา มันเสียใจ๋เนาะ หัวหน้าก็มาอธิบายว่าเป๋นหยังจะต้องหื้อเฮาย้ายอะ อยู่ๆ ถ้าบ่ฮับเฮาทำงานตั้งแต่ต๋อนแรก ถ้าไม่รับเราทำงานตั้งแต่ตอนแรก ไม่เอาเรา เธอเป็นคนเก่า ฉันไม่เอาเธอแล้ว เออ อันเนี้ยสมศรียังจะไม่เสียใจนะ ไม่เสียใจเท่าวันนี้ตี้มาบอกหื้อเฮาย้ายอะ เพราะเฮาก็คุ้นเคยกับตี้นี่มาตั้ง 7-8 ปี๋แล้วเนาะ สมศรีก็คุ้นเคยมาตั้ง 7-8 ปี๋แล้วเนี่ย แล้วก็แบบมันมีอะหยังฝังใจ๋อยู่กับคนไทยแล้วเนี่ย เออ แต่ว่ามันบ่ได้ทุกคนนะคะ บอกเลยว่ามันบ่ได้ทุกคนเนาะ มันเป๋นบางคนนะเจ้า มันก็เลย แล้วเปลี่ยนกับ เปลี่ยน สมศรีจะบอกตลอดว่า เธอจะไปทำงานกับคนไทยเนอะ จะอั้นจะอี้ ฉันเจอมาแล้วอย่างเงี้ย มันก็เลย มันอยู่ในหัวเฮาแล้วไง แล้วอยู่ๆ หัวหน้าก็มาบอกเฮา ฉันจะหื้อเธอไปอยู่กับคนไทยอะ มันก็เลยโพสต์เร็ว มันก็เลยโพสต์เร็ว ตัดสินใจ๋เร็ว แล้วก็อะหยังเร็วไปหน่อย ก็ขอโต้ษตวยนะเจ้า สมศรีอาจจะต้องไปเนาะ อาจจะเจอคนดีคนนั้นก็ได้ สมศรีก็ภาวนานั่นแหละเจ้า สมศรีก็อย่างตี้บอกเนาะ สมศรีอาจตัดสินใจ๋เร็วไปหน่อย สมศรีต้องไปลองแล้วไปเจอก่อนเนาะ ก่อนตี้จะตัดสินใจ๋ว่าเขาดีหรือบ่ดี ใจ้ก่อ อันนี้ก็ขอโต้ษตวยนะเจ้า บางคนก็อาจจะผิดหวังในตั๋วสมศรีเนาะ ตี้สมศรีตัดสินใจ๋เร็ว สมศรีขอโต้ษจริงๆ เจ้า สามารถตักเตือนสมศรีได้ คอมเมนต์นะ สมศรีอ่านนะ แต่สมศรีบางทีตอบมันเยอะ มันตอบบ่ได้นะคะ AI มันปิดกั้นคอมเมนต์ก็มีเนาะ มันถ้าตอบเยอะๆ มันก็บ่หื้อตอบ ตอบข้อความ ตอบคอมเมนต์นะเจ้า บางทีก็ตอบบ่ได้ ก็มันจะตอบจ๊าหน่อยนะเจ้า ก็เลยมาอธิบายหื้อฟังนะเจ้า สามารถตักเตือนสมศรีได้ ตักเตือนสมศรีได้เจ้า สมศรีรับฟังและอ่านทุกคอมเมนต์ แต่บางทีมันคอมเมนต์แต่กลับตอบคอมเมนต์กลับบ่ได้ไง เพราะว่ามันสมศรีคอมเมนต์เยอะๆ บ่ได้นะคะ ก็ขอโทษตวยนะเจ้า หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ๋สมศรีเนาะ แหมอย่างเฮาก็อยู่คนเดียว หันหน้าไปเปิ่งใผ จะไปอู้กับใผ ก็บ่ฮู้จะไปอู้กับใผ บอกตรงๆ นั่นแหละ แต่ว่าเนาะ อยู่ๆ ผู้จัดก๋านก็มาบอกหื้อเฮาย้ายอะ มันก็เลยประดังประเดขึ้นมา มันก็เลยทำหื้อเฮาเสียใจ๋ มันก็เลยบ่ตันกึ๊ดเนาะ กึ๊ดสั้นไปหน่อยอี้น่ะ ขอโทษตวยนะเจ้า <laughs> วันนี้อี่สมศรีจะต้องเข้มแข็งแล้วเจ้า สมศรีจะไปตี้ใหม่ แล้วสมศรีก็จะไปลองผ่อเนาะ ถ้าบ่ดีเดี๋ยวก็ว่ากั๋นแหมกำเนาะ วันจันทร์สมศรีจะไปเริ่มงานใหม่แล้วเจ้า สู้ค่ะ สมศรีคนตี้เข้มแข็งจะกลับมาละ <laughs> ขอโทษตวยนะเจ้า FC มันตั๋วคนเดียวแต๊น่ะเนาะ เวลาไปอู้กับหื้อสามีฟัง คุณภาษาต่างบ้านนี่มันอู้กั๋นนี่มันสะใจ๋นะ <laughs> บอกตรงๆ จะอู้กับสามีนะ อู้เปิ้นฟัง เปิ้นก็ฟังเหีย เออ เปิ้นก็จะแนะนำเฮาเหียอะ มันอู้แล้วมันได้อู้ภาษาเหนือ มันได้อู้ภาษาไหนนะ มันสะใจ๋นะ อู้ภาษาฝรั่งใส่กั๋น <laughs> บอกตรงๆ เลยแหละเจ้า อันนี้ก็เอาคลิปเก่ามาหื้อผ่อเนาะ คลิปเก่าเมื่อกับหัวหน้าคนเก่าปู้นละเจ้า บ่ฮู้จะเอาคลิปหยังมาหื้อผ่อ สมศรีก็ขอบคุณ FC ทุกท่านตี้ตักเตือนสมศรี แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสมศรี ก็บ่ฮู้จะหาคำไหนมาขอบคุณละเจ้า ก๋ำลังใจ๋มามากมายล้นหลามมากเนาะ ก็อย่างตี้บอก สมศรียังบ่ได้เจอเปิ้นเตื้อ สมศรีก็อาจจะรีบตัดสินใจ๋ไปหน่อย เปิ้นอะ เขาอาจจะเป๋นคนดีก็ได้ เขาอาจจะเป๋น FC สมศรีก็ได้เนาะ สมศรีก็หวัง ปี้กับน้องว่า เขาอาจจะเป๋น FC สมศรี หรืออาจจะเป๋นคนดีก็ได้ เราไม่ลองเราก็ไม่รู้เนาะ ถ้าเราไม่เข้าถ้ำเสือ เราก็ไม่รู้จักลูกเสือเนาะ นั่นแหละ สู้ต่อไปเจ้า สมศรีก็จะสู้ ถ้าบ่ไหวก็คือ กลับมาตั้งหลักใหม่ <laughs> คนอย่างสมศรีผ่านอะหยังมาเยอะ เรื่องแค่นี้ สู้ค่ะ เนาะ ต่อไปก็จะบ่ปากไวใจ๋เร็วแล้วเจ้า จะนิ่มๆ จะแบบ จะพยายามตั๋วเอง มันโกหกบ่ได้เนาะ มันจะอู้หยังมันอู้เลยเนี่ย ป้อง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  ปากนี่นะ ซื่อสัตย์แต๊ปากเนี่ย มันต้อง มันจุ มันเจอะ มันหยัง มีหยังเป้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 งออกจากปากเลยนะ เจ็บหัวตั๋วเก่าอะละ <laughs> เฮ้ย นี่แหละเจ้า สมศรีกะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยเจ้า ตี้ตัดสินใจ๋เร็วไปหน่อย ตี้อู้หยังผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะเจ้า แล้วก็ขอบคุณก๋ำลังใจ๋จากทุกท่านด้วยเจ้า ขอบคุณอย่างสูงเลย บ่ฮู้จะหากำไหนมาขอบคุณละเจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะ วันนี้ก็เข้าไปอู้กับรีเซปชัน รีเซปชันบอกก็เสียใจ๋เนาะ ตี้สมศรีจะต้องได้ย้ายตี้ทำงาน น้ำต๋าปี้กั๋นไปคนละหน้อย แหมคนเปิ้นก็จะออกแหมกั๋น แหม 2 อาทิตย์เปิ้นก็จะออกเหมือนกั๋นน่ะ สมศรี อ้าว แล้วหยังเธอออกอะ แกก็ม่วนใจ๋นั่นแหละ แกก็บอก ฉันชอบจะอี้ แกก็บอกกับสมศรีแหละ แกก็ออกเหมือนกั๋นเจ้า แหม 2 อาทิตย์ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไปละเจ้า